ที่อยู่ด้านหลังของมังกี้นะคะ เราอยู่ที่มหกรรมรถบ้านนะคะ บูธที่อยู่ด้านหลังของมังกี้นะคะ ก็จะเป็นของอ่าบริษัทฟีนิกซ์นะคะฟีนิกซ์เขาจะผลิตรถบ้านที่แบบว่าออกแนวสไตล์รถหรูราคาแพงนะคะ ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบ First Class เนี่ยค่ะ ก็คือด้านในของมังด้านเดี๋ยวมังกี้จะพาไปดูด้านในเลยนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ อ่า อยากจะโชว์ราคาให้ดูนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยบ้านเราก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านนะคะ อือหือโอเค ค่ะทุกคนสวัสดีจากประเทศเยอรมนีนะคะ ตอนนี้มังกี้พาทุกคนมหกรรมรถบ้านนะคะ และอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือคือมังกี้อาจจะชอบโชว์ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถสักเท่าไหร่หรอกนะคะ แต่ทีนี้ก็คืออยากจะทำช่องขึ้นมาเนี่ยอยากจะโชว์ว่ารถหรูราคาแพงที่เขาผลิตในประเทศเยอรมนีเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ลักษณะเป็นยังไงนะคะมังกี้ยืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นรถบ้านอ่าสไตล์อ่า First Class นะคะที่มี ชื่อเรียกว่าฟีนิกซ์นะคะ เป็นบริษัทฟีนิกซ์ที่เขาผลิตรถบ้านนะคะ อย่างที่โชว์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมังกี้จะพามาโชว์ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบว่าเป็นเป็นฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างนะคะ แล้วก็สะดวกสบายให้กับคนขับนะคะ แล้วก็ที่นั่งแน่นอนค่ะ ที่นั่งเนี่ยต้องสบายแน่เลยนะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นอ่าเป็นที่นั่งข้างคนขับนะคะ คือก้าวแรกที่มังกี้เดินเข้ามามีความรู้สึก คือรถคันนี้ค่ะเขาออกแบบได้สวยมากเลยนะคะ แล้วธีมเนี่ยก็จะเป็นสีครีมอะค่ะ สีครีมอ่อนๆเนาะพอพอพอเข้ามาข้างในสีมาเจอสีครีมอ่อนๆเนี่ยนะคะทำให้เรารู้สึกว่ามันมันสวยนะคะ แล้วทำให้รถเนี่ยดูหรูหราราคาแพงนะคะ อย่างโซนนี้นะคะมังกี้อยู่ที่โซนทานข้าวนะคะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนทานข้าวนะคะ แล้วก็เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ถ้า setting ดีๆที่นั่งตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่เอ่อก็สามารถนั่งได้ประมาณหกคนนะคะ ที่นั่งสบายมากเลยนะคะ โอ้สีสวยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ มังกี้คิดว่าโต๊ะตัวนี้นะคะ ก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะคะ แล้วก็เราจะมีพื้นที่ใช้สอยในการที่จะเดินบริเวณนี้นะคะ สบาย ส่วนด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะเป็นถ้าใครมีเด็กหรือถ้าใครมีมาเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็มีลูกๆมาด้วยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นเตียงขนาดเล็กนะคะสำหรับเด็กที่ตัวไม่ใหญ่มากอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็สามารถแน่นอนค่ะรถหรูขนาดนี้นะคะ ก็จะต้องมีระบบ High Technology นะคะ ปรับขึ้นปรับลงแบบระบบรีโมทนะคะอือฮึต่อไปมังกี้จะพามาดูด้านนี้ค่ะ รถบ้านส่วนใหญ่ก็จะมีครัว built-in มาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นครัวของที่นี่นะคะ ลักษณะโทนของเขาก็จะเป็นสีครีมนะคะ สีครีมอ่อนๆเนาะ ก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนมีพื้นที่ด้วยนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือ อ่างล้างผักนะคะ เป็นซิงค์น้ำนะคะ แล้วก็ที่อยู่ด้านข้างก็จะเป็นเป็นเตาทำกับข้าวนะคะ ก็มีหัวทั้งหมดสามหัวนะคะ อือฮึในโซนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีสำหรับโซนด้านล่างเนี่ย ด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บเป็นลิ้นชักเก็บของนะคะ ลักษณะก็ดูสิคะเขาทำสีสันออกมาได้สวยงามมากคือลักษณะก็จะเป็นเบสก็คือเบสของที่นี่ก็ค่ะก็จะเป็นสีครีมอ่อนๆนะคะ ผสมกับไม้ คือสวยมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเมื่อกี้จะพามาดูด้านในนะคะ ด้านในเป็นแบบนี้ค่ะมีพื้นที่นะคะ ฝั่งซ้ายมือของมังกี้นะคะ ก็จะเป็นโซนแต่งตัวนะคะ จะเป็นอ่างเป็นซิงค์น้ำนะคะ แล้วก็จะมีด้านข้างก็จะมีที่ให้เก็บของนะคะอ่าส่วนฝั่งขวามือของมังกี้นะคะ ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ เป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ถัดออกมาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ คือไม่รู้สิมีความรู้สึกว่าชอบรถบ้านคันนี้มากเลยค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าเขาออกแบบได้หรูหราจริงๆ คือเป็นคนที่ชอบสีครีมอ่อนๆค่ะ มันดูแบบไม่หวือหวาอะไรมาก คือดูสวยอะค่ะ ดูลักษณะโฮมี่ด้วย มีความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งอีกที่มีนะตรงนี้นะคะ ในกรณีที่เราอาบน้ำเนาะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ เราก็สามารถปิดประตู ปิดประตูตัวนี้ได้นะคะ ต่อไปมังกี้จะพามาดูด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนได้สองคนนะคะ หรือว่าถ้าเราเอาจริงๆอ่ะสองคนกำลังดีเลยค่ะ ถ้าสามคนก็จะอึดอัดไปนะคะ คือแน่นอนก็จะมีบันไดให้ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็มังกี้ขออนุญาตนั่งนะคะ ที่นอนนอนสบายมากเลยค่ะ คือ fabric ของที่เขาเลือกใช้มันสบายแล้วก็นุ่มมากเลยนะคะ ส่วนด้านข้างด้านบน ด้านบนเหมือนเดิมค่ะ มีที่ระบายอากาศนะคะ แล้วก็ส่วนด้านบนตรงนี้ค่ะจะเป็นที่เก็บของนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะก็คืออย่างตรงนี้นะคะมีสามารถปรับอุณหภูมิตัวนี้เป็นฮีเตอร์นะคะ สามารถถ้าเราไปถ้าสมมติว่าคือในถ้าในกรณีที่เราไปแคมปิ้งหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถปรับฮีเตอร์ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะมังกี้โชว์รถอ่อยี่ห้อฟีนิกซ์นะคะ ที่เขาผลิตที่ประเทศเยอรมนีนะคะ มีความสวยงามขนาดไหนนะคะ ก็สามเอ่อที่สำคัญ คือจะบอกว่ามันสวยมากคือมังกี้ไม่อยากออกจากตรงนี้นะคะ แต่มีเจ้าหน้าที่เขารออยู่นะคะ อันนี้เป็นเป็นเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ คือด้วยที่ว่า คือเรามีป้ายที่เป็นเกี่ยวกับนักข่าวของประเทศเยอรมนีค่ะ ก็คือเขาบอกว่าอนุคือเราสัคือเราเขาเรียกอะไรนะ เราสมัครนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นแบบว่า เราจะทำเป็น content creator ค่ะ แล้วก็สามารถมาถ่ายทำตรงนี้ ไม่ใช่ใครจะมาก็ได้นะคะ เราต้องขออนุญาตอย่างเป็นทางการเลยอะค่ะ ก็อย่างนี้ก็มังกี้ก็ดีใจมากมีโอกาสได้โชว์รถหรูราคาแพงให้กับทุกคนได้ดูนะคะ ถ้าคนถ้าทุกคนชื่นชอบคอนเทนต์ของมังกี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ Monkey and Gorilli กดด้านล่างนะคะ Subscribe ด้านล่างเลยค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนว่าทุกครั้งที่เรามีวิดีโอใหม่ๆเนาะก็จะได้แจ้งเตือนทุกคนนะคะ ทุกคนคะที่อยู่ด้านหลังของมังกี้นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้ออ่าก็จะเป็นประเภทของรถอ่าบริษัทฟีนิกซ์นะคะที่เขาผลิตนะคะตั้งแต่อันนี้ก็จะเป็นประเภทนะคะที่เขาเรียงไว้ให้ดูอ่าแล้วก็มังกี้ฟิล์มไปให้รถอ่ารีวิวไปให้รถอ่าเขาเรียกอะไรนะโชว์ไปโชว์ไป เป็นรถบ้านคันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะเป็น X-Liner นะคะ ความยาวอยู่ที่ เก้า เมตรนะคะ เดี๋ยวตามมังกี้มาเลยค่ะ โอเค อือหือทุกคนคะที่อยู่ด้านหลังของมังกี้นะคะมังกี้อาจจะอธิบายนิดนึงนะคะ อันนี้เป็น เราอยู่ที่อ่ารถบ้านอ่าบริษัทรถบ้านของอ่าฟีนิกซ์นะคะมังกี้ก็จะโชว์ให้ดูว่าประเภทของรถบ้านที่เขามีอะค่ะมีส่วนใหญ่บริษัทนี้เขาจะทำเป็นรถบ้านรถหรูราคาแพงนะคะสไตล์ First Class นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอันนี้เป็นรูปแบบของรถบ้านที่เขามีนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่อันนี้จะเป็นรุ่นแรกนะคะที่เขาทำก็จะอยู่ที่อ่าตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อันนี้ที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่อย่างใหญ่แล้วก็หรูหราอย่างเดียวนะคะ อันนี้ค่ะ Top X นะคะ Top X ก็จะมีจะมีเขาเรียกอะไรนะ มีที่จอดรถอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เดินทางกับรถบ้านนะคะ และต้องการที่จะมีรถคันเล็กอะไปด้วยนะคะ เวลาขับ ไปไหนมาไหนนะคะ อันนี้ค่ะจะตอบโจทย์มากเลยนะคะ จะมีทั้งหมด สาม โมเดลนะคะ มีทั้งหมด สาม โมเดลที่มีอ่าลานอ่าที่มีที่จอดรถให้ด้วยนะคะ อันนี้เลย หนึ่ง สอง สาม นะคะ ที่เขามีให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าประเภทของรถบ้านที่เขามีนะคะ มังกี้ก็จะอธิบายคร่าวๆนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ